สามยก สามยกสามยก สามยกครับไม่ถึง 8,000 สามยก
คู่นี้นี่3 ยกนะครับ 6,000 บาทครับโอ้นี่แข้งซ้ายมาครับ ทีมงานศิษย์นาคา นี่เอา ฝั่งแดงจากวังหินครับนี่น้ำเงินจากโคกลาบอุทุมพร นี่ยัดซ้ายไปเอาซ้ายคืน 6,000 บาทครับคู่นี้ โอ้ศอกมาของในไล่แขน หมดยกที่หนึ่งนะครับ คู่ต่อไปก็มานั่งรอครับคู่ต่อไป
รับนาราจันทราพรครับนี่อาจารย์นาราครับจันทราพรแม่มวยกะหรี่มาเยอะครับวันนี้เป็นมวยรายการกุศลครับต้นกล้ามวยไทยอุ้ยมาประเภทนอกไม่สนครับ น้ำเงินนี่จากโคกลามอุทุมพิสัยครับเจ้าบ้าน แดงนี่จากวังหิน นอกขวางเสียบด้วยซ้าย ซ้ายมาครับขวางมา
เอาเด้งขวาไปครับนี่ 6,000 บาทครับนี่ทางซ้ายขวา นี่ตั้งกำแพงไว้ ขวาไปทีนึงครับมาแยก โอ้เอาขวาครับ โอ้กุหลาบพิษก็มาวันนี้กุหลาบพิษสิทธิผู้ใหญ่สิงห์ ผู้จัดการฟาร์มหมูครับ เด้งขวาไปเอายัดซ้ายมา ขวาคืน เอาซ้ายไม่แน่นะไม่แน่นะซ้ายมาอีก ทีมงานเสียสมควรพิเชียรบอกว่าเดิน เมื่อวานนี้ก็รับเพชรฉายมา 40,000 ซ้ายมาติดบังครับนี่เดิน เสียบซ้ายเอาซ้ายมาคืนเด้งขวา ไล่แขน แทงขวา ขวาคืนไป แค่สามยกเลยแข้งซ้ายครับ ขวามา ขวาติดบังขวาไป แทงซ้าย ซ้ายไปอีก ซ้ายเอาไม่แน่นะ
ว่าได้ยกครับ ครึ่งทางแล้วแทงขวาหลุดไปครับเพชรก้องเจซ้ายโอ้ยซ้ายยังขึ้นมาซ้ายซ้าย ซ้ายอ้าวอย่ายุกอย่าย่นนะครับจะได้ของไอ้เจ้าจบยกที่สองครับจบอันสองครับ ทีมงานเอกราชสมใจครับนายกองค์การมหาส่วนตำบลกันเหลืองวันนี้ นะให้การสนับสนุนวันนี้ ต่อจากคู่นี้ครับมานั่งรอครับคู่ต่อไปคู่สี่ครับคู่สี่เดชกับนินมงคลรับทราบตามนี้ครับ
เอายกสามยกสุดท้ายเอาซ้ายไป ซ้าย ซ้ายมาคืน ขวาไป 6,000 ครับ 6,000 อ้าวทำได้ทำเลยครับ แค่สามยกแลกแข้ง ขวาไป ของเจเจลูกสวนฝ้ายครับ
ทีมงานของทางด้าน เพชรหันษาครับแจ้งที่ 8,000 บาทครับ ทีมงานงามสิริครับงามสิริ สิทธิ์ผู้ใหญ่สนครับเก็บมาที่ 8,000 ครับเก็บมาที่
เข่าซ้ายครับ
8,000 นะ
โอ้รองวิทยาพลศักดิ์วันนี้ก็มาเอา หน่วยเมืองนั่นก็มาเอาขวามืด ซ้ายไป ซ้ายไปอีกซ้ายเอาอย่าหมดอย่าเหี่ยวนะอย่าหมดอย่าเหี่ยว ดาวด้วยเขาซ้ายเอาแทงซ้ายคืนขวาไปเด้งซ้ายซ้าย เอาอยู่ไม่อยู่กันอยู่ไม่อยู่ซ้าย แทงซ้ายมาคืนเอาแทงซ้ายคืนไป ไล่แขน ถูกคู่เลยครับอาจจะมีอีกหนึ่งภาคแล้วคู่นี้ แขนซ้ายมาขวาคืนไป ซ้าย ขยับก้องเจเจ ซ้ายมาก่อน ขวาไม่ถึงก้องเจเจ น้ำโอ้ขวาไปครับเจเจเอา ทำเงินในเพชรมงคลครับ ขยับเข้าไปขวาไม่ถึง
จบยกที่3ยกสุดท้ายครับ โอเคสมศักดิ์พิมพ์นนท์ครับ ไปที่ทางของเพชรมงคล ศิษย์นาคาครับเนี่ยแม่นี่ฟอร์มกำลังสดใสไฉไลครับทีมงานศิษย์นาคาป๋าไก่แม่ทีมงานเพชร